แกใส่เสื้อผ้าหรือยัง
ใส่เสื้อบ่
เออ
แต่
ใส่เสื้อหน่อย เขาจะมาสัมภาษณ์
โอ้มันดังเนาะ
นักข่าวจากช่องเจ็ด
สีสีสีสัมภาษณ์
มาสัมผัสเรียงสคริปต์คอนเสิร์ตแน่นี่
พระเอก
<laughs> เป็นอย่างมันคือว่าได้ลองเพียงเทีย
เออ
ปิดประตูแล้ว
ไม่
คือว่าไอ้หรอก
ไม่ไม่เป็นไม่เป็นจังไหนมันคือบ่ได้ลองบังไฟล้านบังไฟแสนนี่
สวัสดีครับ
เขามาเขามามันยังมี
ไม่เป็นจังไหน
น่าจะเซอร์ไพรส์ครับ
ไฟ
<laughs> เซอร์ไพรส์มื้อไหน
เซอร์ไพรส์ซูมือ
มื้อเอาเอาที่แรกเห็นว่ามื้อนี้สิอันนี้มันบอก
บอกว่า เห็นเพิ่นบอกเมื่อคืนว่าวันนี้นักร้องเตรียมตัวประสันโอ้ซ้อมประสัน
อืม
วาย
เป็นยังไม่ได้ลองไม่ได้ลองจักมือ
โอ้ยลองโดนยาวยังเรื่อง
ลืมว่ะ
ใส่เสื้อผ้าไป
ไม่ได้ลองอีกแล้วเซอร์ไพรส์อีกแล้วเนาะมันน่ะ
<laughs> ใส่แล้ว
อันนี้เอา
อ้าว
บ้านเราก็ซื้อไปไว้ใส่กรุงเทพเพราะนั่นล่ะ
เอาไปเอามาแล้วเหรอ
เอามาแล้ว
เอ้
ขอบคุณครับอันนี้จากใครนี่
ย
ลองเทสดูหน่อย
แม่แม่ฮักชลบุรีแล้วก็แม่เป็นคนสวย
ขอบคุณครับ
แม่ฮักชลบุรีก็ก็ไม่บิน
โอ้
โอ้ที่แรกว่าสิเอามาใส่มือนี่เนาะ
สุดคู่ป่ะนี่
แม่นสุดคูเพิ่น
จริงว่าจะได้ใส่มือ
สวยสวย
นี่เนี่ยแม่จังสมก็บุญบังไฟเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยม
เออ
เห็นบ่
เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยม
แอบ
ยำยับยา
แอบไปเห็นอยู่แต่บ่ฮู้ว่าสิเลี้ยวมือใดน่ะนะ
แต่งงาม
อืม
วันนั้นไปเอาชุด
ไอ้ขวัญแอบไปเห็นก้อนน้องแล้ววะดิ
แมนแต่ว่าไม่ได้ดูหรอกแต่มีเพิ่นบอกแค่ว่า
มีชุด
ตอนนั้นมันท่านได้เลี้ยวลงไป
บ่
มีคนตัด
ไป
เออคือรอเดี๋ยว
เออใส่ใส่กับสีเสื้อขาวสีก็โอเคเลย
เดี๋ยวต้องให้ผู้อื่นเบา
เออ รอรอรอ
<laughs> เอายืนยืน
มันสวยจริงๆนะนี่
อัน
เจอวันนี้แหละครับ
หนึ่งสอง
ได้ลองแล้วบ่
อืม
ยัง <laughs> เจิมไง
เอา อ๋อเจอไหมถึงถ่ายรูป
เจิมเจิมสุด
แมน
ไหนไหนพี่ถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปหรือยัง
เจิมสุด
อาเก่งๆแกยังไม่เอาถุงมาให้เรานะถุงหมดแต่ว่า
บนรอเบาได้ก่อน เอา
เดี๋ยวเราจะ
มาที่หลังบ่ถุง
ให้ที่หลังมาซะละ
ใส่เข้าเดี๋ยวอัน
มืออื่นนี่สิมืออื่นสิสิได้ลองบ่อุตส่าห์ซื้อไม้มาแล้ว
รอบ อาจิถามเลยจิถามแล้วอยู่
ที่ตอบว่าได
ดีใจเหรอเนี่ยเมื่อคืนเราบอกว่า
ดีใจเนาะเห็นในกลุ่มเนาะ
จะกลับมาแล้ว ที่เรียกว่าไอ้นุ่นศิลาจะให้เขาลองแกงเรื่องจานมาเด็ก อันกับบล่าจ่อย
เออมือน่ะเนาะมือ
<laughs>
มือนี่เขาคือว่ามีตู้ไปเขาขึ้นไปลองเนี่ย
มื่อนี้ว่ามื่อนี้ว่าเพิ่นล่าอยู่บ่บ่ฮู้จักจังได
เพื่อนลา
นี่เด็กเขาลาดแต่ว่ามีคนแทน
ว่า เพิ่นล่าแต่ว่าเพิ่นให้นี่แล้วไงเพราะว่าว่าสิเอาเพลงเฮากลับขึ้นมาเพิ่นก็เลยให้คนอื่นร้อง
อ๋อว่าเป็นหยังดอก
แต่ว่าเป็นหยังเต้นคือเก่าล่ะ
เดี๋ยวนั่นแหละเดี๋ยวขอกลับมา
เอา
ขอบคุณ
อืม
เอา
คร
ครับ
ตา
ับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยใส่กันเนาะ
เอาขึ้นอยู่พวกแปดวันนี้ให้ยังไง
ฮะ
<laughs> สัมผัสกันต่อตัว
เอาเบิ้งไม่ต่อกัน
สัมผัสกันต่อไง
ไปก็ได้
คือสีครบแปดว่ะสัตว์บ่ครบแปดกับสัมผัสกันแต่มันครบจ้ะ
บ่เคยใส่เงินหลายจริง
เสียเลย
หนึ่งวันหนึ่งเสีย เคยอยู่กับเรื่องงานแต่มันกับส่วนงานเนาะไอ้มันเป็นของ
เป็นของ
แต่ว่าเป็นของที่เราต้องใช้ไง บางเทื่อนี่ฮะเนาะบางเทื่อไม่บ่มีเนาะว่าไม่เขา
แล้วมันก็ไม่ได้ใช้วันถึงวันมันใช้ได้นานใช่
ต้องระวังที่สุดเลยนะ
นี่เกิดมาปีก็เคยเห็นที่ดอกไม้แต่ละแม่
ว่าอยู่มารับอะไรแบบด้วย
มันมันมัน
แต่พูดถึงของเขาหลักหมื่นนี่ก็ถือว่าหลายเลยเลย
แม่นครับ
แต่ว่ามันมันก็จังว่าแหล้วมันเป็นแนวจำเป็น ถ้าซื้อแล้วก็ต้องเอาแบบดีไปเลยไม่จำว่าได้แบบมาซื้อหลายเทื่อ
อ้าวทำไมเราเขาไม่พูดอะไร ไปขึ้นเวที
ไม่รู้
สู้หลุด
เมื่อวานเอามาว่านเคยไปใส่ลืมถาม
กลับบ้านกะทันหันไปเฮ็ดธุระ
อัน เห็นมาว่านี่ ก็บ่มี นึกว่าเป็นน้องไม่มาไล่ ว่าแม่นว่ามีมาไล่เลย มีคนเยี่ยมให้
เรามีอุปกรณ์นั้น
บ่มีอุปกรณ์
เออเขามีอุปกรณ์เขามีอย่าง
ตั้งแต่เปิดวงมือแรกล่ะเขาก็มีมาในเวที
มาว่านเดี๋ยว
เมื่อวานเนี่ย
<laughs>
ไม่เอา
อาจูก็อาจูแปลกใจ
เห็นพี่แคทเยอะ แมน คือจะเห็นแต่แคทมานั่งดูสนองมานะ น้องว่า
ได้กลับกะทันหันมันตีสี่หรือตีห้าเนี่ย
ว่าไก่ที่เริ่มแล้ว
แม่ ก็เลยแบบ
มื่อนี้ดีซี
ไปเลย
ตอนนี้ตีสี่แล้วก็เตยลาตีสาม
เจอแล้วเห็นลองเห็นเพลงไทย
โอ้ยผมยังว่าถึงเอานานยังว่ามีมือแบบ
ไม่มันต้องมีมือสลับอะไรเนาะสลับกันจะดีกว่า
มันน่าจะแบบนี้ ของเราประมาณตีสี่
เดี๋ยวไปลงมาเลย แต่ว่าต้องดูกลางๆมูลที่เหลือนั่นระดับ
ถ้าไม่นานจริงถ้าไม่เตยลาสี่สิบนาที น่าจะน่าจะยี่สิบห้าสามสิบสี่
ถ้าเตยละประมาณยี่ประมาณเออสมมติว่าเรื่องของวงเนาะเตยลาปีห้ายี่สิบ ปีห้ายี่สิบ ถ้า สามสิบห้าขึ้นไปก็ถึง แต่แต่ แต่ว่าซีเรียสเพราะว่า กับงานมันหนักแล้วกับเรื่องนี้ก็อยากจะมาคิดให้มันปวดหัว
ดีแล้วล่ะ แต่ เวลานอนกับแต่ด้วย
เมื่อคืนนี่ เนาะเมื่อคืนก็ได้ศึกษาค่ะ
เอ้าทำไม
นอนหลับมีคนมาปลุก นอนคักนอนเนี่ยเห็นตื่นมาเด็กเสียงปากกากเห็นเสียงแบบนี้ตื่นมา
เขาลองเพลงเหรอ
แต่หาว่ามีว่ามีเพลง
อ๋อ
ใน
ขาดเพลงเสือ
มวยเมื่อยเนาะไปเล่นน้ำเนาะหมู่บ้านนี่
เพราะว่าเพิ่นจะพามายามใดเดี๋ยวจะไปตีร่างกายเติมเติมอยู่เพราะว่าไปถ่ายเรา
ม่วนหัวเป็นอันแง่มี
เมื่อนั้นว่าจะไปนั่นแต่ว่าเอาของไว้วันเที่ยงว่ามันอยู่ไกลมันแพงสิได้กลับ
อันนี้อันนี้อันนี้เราจะกลับห้องยังไงเรื่องไปงานเลย
ก็ต้องไปงานเลยจ้ะ
น่าจะไป
ไม่ไกล ไม่ไกล
มันมีคนละทาง
คือเราจะกลับมาที่ แล้วงาน เรากลับมาขอนแก่น
สุรินทร์สองมื้อ
ยังมาไปสุรินทร์ได้ล่ะ
รอ
กลับมาขอนแก่นอีกนี่ แล้วกลับบันนี้ก็ ไปพูดไป
เออเออมันจะมันจะมีสลับอยู่สองมื้อสุดท้ายนั่นยี่สิบแปดเออยี่สิบเก้าสามสิบหรือยี่สิบแปด
แล้ว อันที่อีหยังก็ ยี่สิบแปดนะไปอีหยังก็แถวภาคเหนือเนาะแถวแถว
ยี่สิบเก้าอหย่างนี้แหละ
แล้วก็บันนี้ยี่สิบแปดเสร็จแล้วก็มีงานแล้วก็เดินทางไปสุรินทร์ส่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว เบิ่งได้บ่คิวงานในนี่
สิมาเถียง
สามร้อย
หมอบ่ได้ ต้องเรียน
สองเพลง
เบิ่งบ่ได้เลยนะนี่ มื้อนี้ยี่สิบห้าเออยี่สิบห้าบ่แม่นมันจะมีสองมื้อที่ว่าไปสุรินทร์อยู่
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ยี่ยี่แปด
เกือบเกือบจะสิ้นเดือนอะ
ยี่สิบแปดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
ประมาณนั้น
บอนไปมันไปนะสามสิบสามสิบสามเอ็ดเดไปสุรินทร์สองมือสิ้นเดือนพอดี
แม่นสิจะรอสิ้นเดือน มันจะมีสองมื้อ
แต่ว่าวันที่ยี่สิบเก้าเขาก็มีงาน
เรา
เขาเดินทาง
เรา เราเข้าลงกรุงเทพกลางเดือนมันบอก
ฮะ
เห็นว่า
เห็นว่าเห็นไอ้บอยบอกว่ากลางๆประมาณยี่สิบเดือน เดือนหน้าประมาณ
สิบ่ซ้ำเปิดบ่แบบนี้กันจักเดือน
อ๋อสบายกันเลย
ห้าวัน
สี่มื้อ
ว่าโอเค
ไปสี่มื้อแต่บ่รู้ว่า สิได้ไปโซนกรุงเทพหรือว่าเป็นชลหรืออิหยังเราก็บ่ทันรู้
เอา
แต่ว่ามันจะมีเดือนไหนนี่แหละที่พอที่พลอยเบิ่งแล้วพลอยบอกให้ฟังว่ามันจะมีไปสิบห้ามื้ออีก <laughs> เดือนไหนบ่รู้คือกันอะ
เอาถึงปีหน้า
ไปไหนไปไหน
ห้าวันหนึ่งเดือนไปออนคอ
ไปครับไป
เอาปิดคลิปให้หน่อยครับ
ฝากติดตามมาเป็นกำลังใจให้น้องมานะที่อยู่ด้วยกัน
อืม
ว่ามีอย่างไรเนาะ
ครับ บ๊ายบายครับ เอามาตั้งหอดบอก
บ่ทันฮอดถ่ายหลังหมู่
พี่เอจูก็แต่งหน้าสวย
อะไรนะ
พี่เอจูก็แต่งหน้า
เดี๋ยว ที่เขาตาม
สำหรับพี่น้องใส่คลิปนี้ค่ะขอฝากใส่มือที่หน้าพอกันไหมจ้า
หน่อยเพราะว่ามีเพชร เต้ย
เรียน
ไอเราเวลาถ่ายรูป
ไอวัดไอวัด